มาแล้วครับปลานิลตัวแรกครับผม เนี่ยครับผมเพื่อนๆปลานิลครับ ผมหย่อนครับผม โอ้โหกินคันกระเด้งเลยนะครับไม่อยู่ครับ ไปดูผลงานกันหน่อยครับวันนี้ ไม่แห้วสักทีเดียวนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีนะที่รักในการตกปลาทุกท่านนะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ก็สวัสดีFC ช่องแมวกินปลา Channel ด้วยนะครับผมวันนี้ เป็นวันอาทิตย์ ที่ 28 นะครับ ผมพาเพื่อนๆนะครับ มาตกปลาอยู่คลอง5หมายพิกัดตรงนี้คือ หน้าสถาน บำบัดพิเศษหญิงนะครับผมเป็น หน้าเรือนจำหญิงนะครับผมคลอง5คลองหลวงครับก็วันนี้ผมมาตั้งแต่ 7 โมงนะครับแต่ว่าประกอบเบ็ด เริ่มตีเบ็ดก็ประมาณ8 โมงนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับผมเคยมาทำคลิป แล้วคลิปหนึ่งนะครับวันนั้นมา น่าจะเป็นวันธรรมดานะครับ มาลงคลิปมาช่วงบ่ายนะครับ ปลากินดีมากเลยนะครับแล้วก็ หยุดตกคลองห้าไปเพราะว่าน้ำแห้งครับตอนนี้น้ำเขาเปิดน้ำเข้ามานะครับผมก็เลย ทราบข่าวก็เลยมา ลองเช็คหมายดูนะครับตรงนี้ วันอาทิตย์คนเยอะมากเลยครับเหมือนตลาดนัดเลยเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศ เพื่อนๆน้าๆนักตกปลานะครับที่ลงอยู่บริเวณใกล้เคียงผมนะครับเยอะมากนะครับ ก็ เดี๋ยวมาติดตามรับชมนะครับว่า ตกปลาวันอาทิตย์นะครับ ผมจะมีแต้มมีตัว มาให้นาๆรับชมหรือเปล่านะครับสำหรับจุด ตรงนี้นะครับหน้าสถาน บำบัดพิเศษหญิงคลอง5นะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้าแมวในการทำคลิปด้วยนะครับผม โอเคไปเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันครับผมไป ครับวันนี้นะครับวันอาทิตย์นะครับนาๆมาตกปลากันเยอะมากนะครับที่รถที่จอดอยู่นี่คือมาตกปลาทั้งนั้นเลยนะครับ เลยรถยนต์2 คันข้างหน้าไปก็จะเป็นพวกมอเตอร์ไซค์นะครับรถเก๋ง ยาวไปนะครับ จน เป็นน่าจะเป็นหลายร้อยเมตรเลยนะครับที่ตกนะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับ นี่ ก็มี หลายๆท่านเลยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูหมายที่น้าแมวตกอยู่นะครับตอนนี้ก็ เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับต้นหนึ่ง ไม่ทราบว่าต้นอะไรนะครับแล้วก็น้าแมวก็ลงหมาย ลงตกปลาตรงนี้นะครับผม ที่จุดสังเกตนะครับหมายนี้ก็จะเป็นบ้านเขียว ฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ นี่ครับ ทัณฑสถานบำบัดพิเศษหญิงนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เนาะหมาย คันมีอาการแล้วครับผมเดี๋ยวขอไปเช็คหน่อยครับเอ็นหย่อนแล้วฮะ มาแล้วครับแต้มแรกเป็นตะเพียนครับผม มาแล้วครับปลานิลตัวแรกครับผมใสสวยเลยนะฮะ นี่ ครับ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน มาอีกแต้มครับผมเพื่อนๆปลานิลครับ เห็นหย่อนครับผม
สายใหญ่ใช่ไหมตัวนี้ สวย
มาอีกแต้มครับเพื่อนๆ มาแล้วครับโจปลาตัวแรกโอ้โห วัดอยู่ 4-5 ทีนะหลุดครับตอนนี้ได้แล้วครับผม
ฝีมือตก
ต้องมาทุกหยุดแล้วนะต่อไป <laughs> เฮ้ยมาแล้ว
ครับ
ครับมาอีกแต้มนะครับกินแค่สายหย่อนนะครับผมก็เลยเดินไปเช็คนะครับ ติดปลาครับผมโอ้โหกินเบามาก มาอีกแต้มครับผมกินครับเอ็นหย่อนหย่อนฮะ กินเบามากครับวันนี้ปลา มาอีกแต้มครับวันนี้กินเบามากครับกินแค่เอ็นขยับเองนะครับผม มาอีกแต้มครับ เอ็นขยับครับต้องไปเช็คเลยนะอันเบ็ด เอ็นหย่อนฮะกินตอนไหนไม่รู้ครับเดี๋ยวขอไปเช็คก่อนฮะ แล้วครับอีกแต้มหนึ่งนะฮะ โอ้โหกินคันกระเด้งเลยนะครับไม่อยู่ครับ คันสายย่อนๆครับเดี๋ยวไปเช็คก่อนนะ ไม่อยู่ครับแอบกินตอนไหนไม่รู้ครับสายหย่อนๆนะ ไป เฝ้าเบ็ดให้หน่อย ไป ดูเบ็ดให้หน่อยดิ ไปนี่เบ็ดอยู่นี่ ดูเบ็ดให้หน่อย ไป มีปลากินไหมน่ะ ครับผมตอนนี้ผมกับพี่โจเก็บของแล้วนะครับหนีแล้วครับโน่นโน่นโน่นหนี โอ้นาๆมาลงข่าย ใกล้ๆเบ็ดเลยครับผมกลับดีกว่าครับย้ายหมายดีกว่าครับ ผมหลังจากผม เก็บเบ็ดหนีข่ายมานะครับผมก็มาลงหมายตรงนี้นะครับ ก็ หมายตรงนี้เคยมาทำคลิปไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็ขี่หาหมายครับคนลงเยอะมากวันนี้ก็มีตรงนี้มันว่างนะครับผมก็เลย กลับมาลงตรงนี้ดูนะครับเพราะว่าเหยื่อที่ผสมไว้นะครับยังเหลืออยู่นะครับที่ หมายหน้าเรือนจำนะครับก็เสียดายเหยื่อนะครับก็เลยแวะตกให้มันหมดนะครับผม ก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมนะครับตรงนี้จะ มีปลานิลหรือเปล่านะครับผม โอเคครับไปรับชม ครับตัวแรกตะเพียนตัวเบ้อเร่อเลยนะครับผม สายย่อนครับผม สงสัยวันนี้เราจะโดนสายขาวเล่นงานไปแล้วครับผม จุดนี้น่าจะตะเพียนเยอะนะฮะตรงนี้ คันเบ็ดหมดแล้วนะครับ เก็บเอาขึ้นมาหมดแล้วนะครับเก็บเบ็ดหมดแล้วนะครับก็ ผึ่งตะกร้อแป๊บนึงนะฮะ เพราะว่าถ้าไม่ผึ่งครับมันจะเป็นสนิมเนาะเพราะว่ามันเปียก ครับ ก็ ตรงนี้นะครับก็ได้ตะเพียนเพิ่มแค่2แต้มนะครับตรงนี้ ก็มาตกค่าเวลานะครับเอาแค่ให้เหยื่อหมดครับผมเพราะว่า เหยื่อมันเหลือมาจาก หมายที่ไปลงจุดแรกนะครับผม นี่ถ้าเพื่อนๆจำ บรรยากาศได้นะครับก็ผมเคยมาทำ คลิปแล้วนะจุดนี้นะครับ ที่มากันนักกอล์ฟนะครับผม ก็ได้ปลานิลไซส์สวยๆไปเยอะเลยนะครับตรงนี้ แต่วันนี้มาช่วงบ่ายแล้วนะครับประมาณ2ชั่วโมงแล้วที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มาลองตกดูเอาให้เหยื่อหมดนะครับจะได้เหยื่อนะครับ ผสมเหยื่อไว้นะครับ2ถุง ตกไปได้ยังไม่ถึง นี่เลยนะครับยังเหลือเหยื่อยังเหลืออีกประมาณถุงหนึ่งที่ผสมไปนะครับก็เลย จะกลับบ้านกันยังไงอยู่นะครับก็เลยแวะมาตรงนี้ดู ก็นะนะครับเขาลงข่ายนะครับผมก็ไม่ได้ว่านะที่เขาลงข่าย ก็เป็นการ หาอยู่หากินนะครับต่างคนต่างวิธี อันนี้ผมก็ไม่ได้ว่านะครับแต่ ติดนิดเดียวคือลงมาลงใกล้เบ็ด เราไปนิดนึงนะฮะเพราะว่าพอลงไปในน้ำมันก็เพื่อมเนี่ยมันก็ ปลามันก็หนีนะครับเราก็ ทำยังไงได้ก็คือเก็บเบ็ดนะครับเราหาจุดใหม่แค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้า นาเขามีนะครับ ความเกรงใจกันสักนิดนึงอ่ะก็ ทิ้งระยะให้สักหน่อยก็น่าจะดีกว่านี้ครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มี ปลามาให้ นาและเพื่อนๆได้ชม เยอะเหมือนทุกครั้งนะครับ ก็ เป็นปัญหาที่เราต้องแก้เฉพาะหน้าเนาะก็ยังพอได้อยู่นะครับเดี๋ยวก็ มาชมผลงานแล้วกันครับว่าวันนี้น้าแมว รอดแห้วไปกี่แต้มครับผม ครับผมเดี๋ยว ไปดูผลงานกันหน่อยครับวันนี้ เป็นวันที่โอ้โหเจอหลายเหตุการณ์มากครับผมเดี๋ยวไปดูผลงานกันวันนี้ ครับ ก็ถือว่าไม่แห้วสักทีเดียวนะครับผมก็ยังมี ปลานิลนะครับกลับไปทำกับข้าวนะครับผมนี่ โอเคสำหรับวันนี้นะครับน้าแมวก็ขอตัวนะครับลากลับบ้านก่อนนะครับแล้วก็ทริปหน้านะครับ น้าแมวจะไปตกปลาที่ไหนก็ฝากคอยติดตามผลงานกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม ไปพบกันทริปหน้าครับผม